ผัดเผ็ดปลาไหลบ่เขาเอิ้น นี่ครับ กำลังผัดเผ็ดปลาไหล ใส่ใบกะเพรานี่บ่ครับเนี่ย โอ้ กินพริกแกงสุดยอดเลย ใส่บังนะ โอ้ย โอ้ ผัดเผ็ดปลาไหลเสร็จแล้วครับพี่น้อง ใส่ใบกะเพรานำ ตักครับพี่น้อง ทีนี้ใส่จาน สุกแล้ว หอมหุยๆ เลย